คลิปนี้ใครไม่อยากผิวดีปักทิ้งได้เลยเพราะคลิปนี้จะมาอวดผิวแบบฉ่ำๆแบบนี้ค่ะนี่คือผิวมันฉ่ำเล่นแสงมากอะ่ะคือตอนแรกอะ่ะไม่ได้มั่นใจหรอกว่าผิวเราดีขึ้นจริงจนได้ไมาเห็นรูปเก่าตัวเองแบบนี้ค่ะแกคือผิวมันดีขึ้นเยอะมากๆอะ่ะนี่เลยค่ะทุกคนเคล็ดลับผิวสวยของพีมนี่ น้องคนนี้นะคะเขาคือคอลลิเจนคอลลาเจนคอลลาเจนตัวนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นคอลลาเจนที่ตอบโจทย์อาหารผิวมากเป็นคอลลาเจนที่แบบดื่มง่ายมากแล้วก็สามารถดื่มได้โดยที่ไม่ต้องรู้สึกผิดค่ะเพราะว่าเขาไม่มีน้าตาลและนอกจากนี้นะคะยังมีส่วนผสมของกลูตาไทโอนและโคอินไซต์คิวเน และเห็นแบบนี้นะคะเขามีคอลลาเจนมากถึง5,000มิลลิกรัมเลยที่ช่วยให้ผิวพรรณมีความยืดหยุ่นไร้ริ้วรอยทําให้ผิวของเรามีความอ่อนเยาว์ขึ้นค่ะและยังมีซีบัคทอนที่ช่วยสร้างเซลล์ผิวใหม่และมีวิตามินซีสูงกว่าส้มทั่วไปถึง15เท่าเลยนะทานต่อเนื่องนะคะผลลัพธ์ที่ได้ก็คืออย่างที่เห็นเลยค่ะผิวจึงมาก แนะนำเลยนะคะใครที่แบบว่าอยากผิวฉ่ำผิวเงาผิวเล่นแสงอิ่มน้ํานะนี่เลยค่ะแนะนําว่าตัวนี้คือคุ้มค่ากับการลงทุนมากแล้วสําหรับใครนะคะที่อยู่ต่างประเทศก็ไม่ต้องห่วงเลยค่ะเพราะว่าตัวนี้นะคะเขามีวางขายที่ต่างประเทศด้วยเรายิ่งแบบต้องเจอทั้งแบบอากาศร้อนอากาศเย็นอะไรอย่างเงี้ยยิ่งต้องดูแลผิวนะนี่เลยค่ะพิมพแนะนําเป็นตัวนี้เลยค่ะกับคอลลีเซคอลลาเจนตัวนี้เลยค่ะใครอยากได้หรือว่าอยากลองทานนะคะแปะกพดให้แล้วใต้คอมเมนต์